ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าสำนักงานกกต.ในภาพรวมนั้นมีความพร้อมอย่างไร วันนี้เราจะมาติดตามถึงความพร้อมที่จะสื่อสารและเชื่อมโยงไปถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วย เพราะว่าจะต้องเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง จะเตรียมตัวให้ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะได้ไม่พลาดโอกาสเล็กๆน้อยๆถ้าทำไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับท่านผอ.กิตติพงษ์บริบูรณ์กันต่อ ในฐานะที่ท่านรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วเรามาคุยกันครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผอ.ครับ
ครับ
สิ่งที่หลาย ๆ ท่านทราบแล้วก็รู้ข้อมูลแล้วก็ฝากเป็นประเด็นคำถามมาคือ ในมุมของสำนักงานกกต.ที่ดำเนินการในกระบวนการขั้นตอนต่างๆ เชื่อมต่อไปถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ครับ ครับเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับซึ่งจะต้องประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา
อืม
นะครับภายหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระบวนการเป็นนกลไกนะครับที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
อืม
ซึ่งก็คือถ้าเป็นกรณีของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะเป็นทางท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับก็จะออกประกาศ นะครับให้มีการเลือกตั้ง
อืม
นะครับโดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ประจำจังหวัดอืม
สำหรับประกาศให้มีการเลือกตั้งของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น
ครับ
นะครับก็จะมีสาระสำคัญในเรื่องของการกำหนดนะครับประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง นะครับ
อืม
กำหนดของการรับสมัคร นะครับว่าช่วงเวลาเท่าไหร่วันไหนถึงวันไหน
อ๋อครับ ครับ
นะครับสถานที่ใด
ครับ
นะครับการเลือกตั้งนั้นนะครับจะการเลือกตั้งอะไรบ้างนะครับเป็นนายก
เป็นสมาชิก
สมาชิก นะครับรวมทั้งจะต้องมีการระบุในรายละเอียดในเรื่องของเขตเลือกตั้ง
ครับ อ๋อครับ
นะครับที่จะมีการเลือกตั้งด้วย
ครับ
นะครับรวมทั้ง หลักฐานต่างๆนะครับ
ครับ
ที่ผู้สมัครนะครับจะต้องนำมาประกอบในเรื่องของการยื่นการสมัคร
อื ม
ต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
นะครับซึ่งส่วนนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
นะครับที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่นั้นจะต้องได้ติดตามแล้วก็รับทราบ
โอ้โฮต้องติดตามเลยครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเอกสารหลักฐานการสมัครต่างๆนะครับถ้าเป็นการดีก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมเอาไว้เป็นการล่วงหน้าได้ครับ
อืม ครับ ล่วงหน้าได้เลยครับ
ว่าคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนั้นมีอยู่อย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าในเรื่องของการยื่นหลักฐานไม่ครบถ้วน
ครับ
นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้รับสมัครนะครับเขาจะไม่รับเอกสารหลักฐานไว้
อืม อืม
นะครับจนกว่าจะนำไปดำเนินการให้ถูกต้องครบถ้วน
ครับ
นะครับจึงจะรับไว้ดำเนินการ นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่กฎหมายระเบียบที่กำหนดเอาไว้
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งครับในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ถ้าในภาพรวมเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่จะ เหมือนกันกับการเลือกตั้งในระดับชาตินะครับก็คือในเรื่องของเอกสารในเรื่องของหลักฐานภาษี
อ
นะครับที่จะนำมาประกอบด้วยนะครับ 3 ปีไม่ได้เลยครับถ้าไม่มีในส่วนนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะยื่นหลักฐานการสมัครได้
ืมครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวท่านจะเสียโอกาสไป
ครับต้องนำมาให้ครบถ้วนนะครับ
ครับ ครับ
กรณี หลักฐานการเสียภาษีเนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้3ปีภาษี
อืม
นะครับ3ปีภาษี
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับการรับสมัครเกิดขึ้นในปีนี้
ครับ
นะครับหลักฐานการเสียภาษีก็คือ3ปี
ครับ
นะครับนับจนถึงปีภาษีปัจจุบัน
ครับ
นะครับก็คือปีภาษี60 61 แล้วก็
61 62ครับ
62นะครับสำหรับผู้ที่ไม่อยู่ในข่ายของการที่จะเสียภาษี
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะนำหลักฐานอื่นก็คือเป็นการรับรองตนเอง
ครับ
นะครับซึ่งจะมีแบบนะครับในเป็นรูปแบบที่กำหนดเอาไว้อยู่แล้ว
ครับ ครับซึ่งเหล่านี้
นะครับ
ท่านผอ.กำลังจะสื่อสารไปถึงผู้เตรียมที่จะสมัครรับเลือกตั้งว่าท่านสามารถเตรียมไว้ได้เลย
ครับ เตรียมด้วยครับ ครับครับ
นะครับใครที่ดูรายการตอนนี้แล้วก็โอ้โหรู้แล้วก็ต้องไปเตรียมได้เลย
ครับ ต้องเตรียมเอกสารไว้พร้อมครับ
ครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วจะได้ง่ายเลย
ง่ายครับ
หลายท่านจะพลาดโอกาสหรือหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันยุ่งยากแต่จริงๆถ้าเราเตรียมพร้อมและศึกษาให้ดีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ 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 ครับ
นะครับ อันนี้คือในส่วนของผู้สมัครมีส่วนอื่นอีกไหมครับที่ท่านผอ.อยากจะแนะนำท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเราอยู่
ครับ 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 ครับในส่วนของการประกาศนะครับย้อนมานิดนึงครับในการประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ยภายหลังจากที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกาศแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งในส่วนของช่องทางในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ในแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีวิธีการในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ครับมีวิธีการแล้วตอนนี้ช่องทางเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เยอะแยะไปหมดแล้วครับ
ครับก็อาจจะทำให้หลายๆท่านเบาใจได้มากขึ้นว่าไม่ต้องกลัวแต่ที่แน่ๆครับรายการกกต.ทอล์กเราก็จะเอานี่นะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้มาสื่อสารให้ฟังได้
ครับ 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 ครับ
นะครับนอกจากนี้ครับท่านผอ.ครับนอกจากผู้สมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยทั้งประเทศเลย
ครับ ครับ
ที่จะออกไปใช้สิทธิ์กันท่านผอ.ครับ
ครับ
ช่วงนี้เราจะถ้าจะมีการเลือกตั้งแม้จะอาจจะดูผ่อนคลายลงไปบ้างนะเรื่องโควิด
ครับ ครับ
-19 แต่ก็ยังคงมีมาตรการในการทำงานของกกต.ที่ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ ใช่ครับ
มีการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้อย่างไรครับการใช้สิทธิเลือกตั้งในช่วงโควิดอย่างนี้ครับผอ.ครับ
คือการเตรียมการคือการเตรียมตัวในส่วนของผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
นะครับก็เหมือนกับมาตรการที่เราคงไว้ในขณะนี้นะครับที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกันก็คือการสวมหน้ากากอนามัย
ครับ ครับ สวมหน้ากาก ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย
ครับผม
นะครับรักษาระยะห่าง
อืม
นะครับรักษาระยะห่างนะครับมีเจลแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาด
มีเจลครับ ครับ
นะครับมีจุดที่จะวัดอุณหภูมิ
อืมครับ
นะครับเพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้นเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะคุ้นชินอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน
ครับผม ก็ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างให้กังวลอะไรกันเลย
ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างเลยครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ เพียงแต่ว่าให้มั่นใจว่ากกต.เนี่ยเรายึดมั่นในแนวทางที่
ครับ ครับ
เราไม่กาดตกแน่นอนนะครับ
ใช่ครับเราต้องร่วมมือกันครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับท่านผอ.ครับมาถึงช่วงท้ายนี้แล้วคือการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเลือกตั้งทั้งประเทศเลย
ครับ ครับ
ท่านผอ.อยากจะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนก็ดีหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งก็ดีหรือคนที่อาจจะเป็นเด็กๆหนูๆแต่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เราได้ผู้มาเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยดีๆนะครับท่านผอ.อยากจะฝากยังไงสำคัญมากยังไงบ้างครับ
ครับ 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 ครับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามาก
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะมีส่วนสำคัญนะครับที่พวกเรานะครับจะไปเลือกสรร
ครับ
นะครับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
นะครับเป็นคนดี
ครับ
นะครับเพื่อให้เข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารนะครับทำหน้าที่แทนเรา
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้ท้องถิ่นนั้นมันพัฒนาไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นจึงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริงๆนะครับและอีกประการหนึ่งการเลือกตั้งนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ นะครับที่พวกเรานะครับในฐานะเป็นคนไทย
อืม ครับ
นะครับ ถ้ามีอายุนะครับไม่ต่ำกว่า18 ปี18 ปีในวันเลือกตั้งเนี่ย
ในวันเลือกตั้งครับ
นะครับจะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
นะครับที่จะต้องไปทำหน้าที่ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ นะครับหากว่ามีเหตุจำเป็นนะครับไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้นะครับกฎหมายเขาก็เปิดช่องให้สามารถที่จะแจ้งเหตุของการไม่ไปใช้สิทธิ์ได้
อืม ครับ
นะครับถ้าหากว่าไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับแล้วไม่แจ้งเหตุนะครับผลที่จะตามมานะครับ ก็คือการถูกจำกัดสิทธิ์
ครับ
นะครับในการเลือกตั้งระดับชาตินะครับก็จะมีการถูกจำกัดสิทธิ์เหมือนกันนะครับถ้าหากไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วก็ไม่แจ้งเหตุ
ครับ ครับ ครับ
ในการเลือกตั้งท้องถิ่นก็เช่นเดียวกันครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับ จำเป็นที่จะต้องไปใช้สิทธิ์ของเรา
ครับ
นะครับไปทำหน้าที่ของเรา
ครับ
นะครับเพื่อให้ได้คนดีเข้ามานะครับทำหน้าที่ในการบริหารบ้านเมือง
ครับ
นะครับบริหารท้องถิ่นนะครับ
ครับผมก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่เนาะ
เป็นหน้าที่ครับ
แล้วก็ถึงแม้จะตามกฎหมายจะกำหนดก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วคือเราคือคนไทย
ครับ คนไทย
เราต้องช่วยกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.กิตติพงษ์บริบูรณ์นะครับท่านผอ.สำนักบริหารการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ1นะครับตอนนี้ท่านรักษาการในตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยท่านให้เกียรติมาพูดคุยให้ความรู้กับเราขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่ท่านผอ.กิติพงษ์ท่านให้ข้อมูลไปนะครับว่าประเทศไทยเป็นของเราทุกคนเรามาช่วยกันพัฒนาประเทศไทยให้มั่นคงและยั่งยืนโดยเฉพาะการพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งไปกับกกต.และสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อครับที่นี่กกต.ทอล์กครับ
ครับ
คำศัพท์เลือกตั้งท้องถิ่นในวันนี้เรามาพูดถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.กันนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นหมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศยกเว้นกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าเป็นการปกครองในรูปแบบพิเศษองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นั้นได้ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้บริการสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ความรับผิดชอบก็คือทั้งจังหวัดนั่นเองนะครับและรวมไปจนถึงการช่วยเหลือพัฒนาแผนงานต่างๆการสนับสนุนงานต่างๆให้กับเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดจนถึงการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อให้งานนั้นไม่ซ้ำซ้อนกันด้วยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับในสัปดาห์หน้ายังคงมีเรื่องของคำศัพท์ดีๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นมานำเสนอท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับที่นี่กกต.ทอล์กครับ